ถ้าจะพูดถึงหนังสายลับที่สนุกมันและสมจริงมากที่สุด เราก็คงจะปฏิเสธเรื่องเจมส์บอนด์สายลับ 007 ไปไม่ได้จริงครับ และภาคนี้นั้นจะเป็นภาคส่งท้ายให้กับบทบาทเจมส์บอนด์ของเดนิเอล เครกอย่างเป็นทางการแล้ว ที่บอกได้เลยว่าห้ามพลาดสำหรับใครที่ไม่เคยดูหนังเจมส์บอนด์ในภาคก่อนๆมา อาจจะมีงงกันได้ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกัน สวัสดีครับ ผม MORBLE ทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องหนังสายลับที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ อย่างเรื่อง Jamesbond No Time to Die ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ กดไลค์ผมคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนนั้นพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ ขอขอบคุณ LSM b 999 หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่บ้านแห่งหนึ่งท่ามกลางหิมะอันหนาวเหน็บที่เป็นบ้านของครอบครัวหนึ่งครับ ที่ดูจะไม่ค่อยอบอุ่นสักเท่าไหร่ โดยที่บ้านนี้นั้นประกอบไปด้วย2แม่ลูกครับ ที่เมเดลีนผู้เป็นลูก วันๆคือไม่ต้องทำอะไร ต้องดูแลแม่ที่ติดยาอย่างหนัก และนอนซมอยู่บนเตียง ที่เธอเป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าสามีของเธอนั้นไม่ใช่คนธรรมดาครับ เขาเป็นถึงนักฆ่ามืออาชีพขององค์กรสายลับที่มีชื่อว่าสเปกเตอร์ แต่เมเดลีนไม่เคยเชื่อคำพูดของแม่เลยครับ เธอบอกว่าคุณพ่อนั้นเป็นคุณหมอ คอยรักษาคนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล เดี๋ยวอีกไม่นาน คุณพ่อก็กลับมาบ้านแล้ว แต่ทว่าในตอนนั้นเองครับ ที่เสียงก๊อกแก๊กหน้าประตูบ้านของพวกเธอ ก็ได้ดังขึ้นมาอย่างปริศนา เมเดลีนนั้นเริ่มกังวลครับว่าจะเป็นใครที่มาหาเอาในตอนนี้ ซึ่งก็ปรากฏว่าคนที่มาหาพวกเธอนั้นก็คือคนแปลกหน้าครับ ที่สวมหน้ากากสีขาว เขาคนนี้นั้นมาพร้อมกับอาวุธปืน เมเดลีนที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้าสิครับ รีบวิ่งเข้าไปเตือนแม่ให้รีบหนีกันเถอะ แต่ทว่าแม่ของเธอนั้นยังเมาค้างยาอยู่ เมเดลีนจึงไม่มีทางเลือก นอกจากเอาตัวเองเนี่ยไปหลบซ่อนในห้องนอน ในตอนที่ชายสวมหน้ากากเดินเข้ามาครับชายคนนั้นเข้ามาถามกับแม่ของเมเดลีนว่ามิสเตอร์ไวท์อยู่หรือเปล่า ผมนั้นมีชื่อว่าลูซิเฟอร์ซาฟีน สามีของคุณฆ่าครอบครัวของผมตายทั้งหมด ผมมาที่นี่เพื่อแก้แค้นทุกคน ซึ่งแม่ของเมเดลีนก็บอกว่าไม่รู้ครับ จะไปไหนก็ไปไปกูจะนอน ซาฟีนที่เห็นแบบนั้นก็ส่งคุณแม่เนี่ยไปลงนรกก่อนเลยละกัน แล้วเขานั้นก็จัดการมาตามหาเด็กน้อยในห้องนอนต่อครับ แต่ก็ไม่เจอใคร ซึ่งในตอนที่ซาฟีนกำลังจะหันหลังเดินกลับไปแล้ว เมเดลีนก็ดันทำเสียงขึ้นมา ซาฟีนก็เลยรู้ตัวในทันทีครับว่ามีคนแอบซ่อนอยู่ เขากำลังจะหันตัวกลับมากราดยิงใส่เธอแล้ว แต่เมเดลีนก็ไหวตัวทันครับ เธอคว้าปืนของตัวเองออกมาได้ก่อน แล้วยิงอัดไปที่ซาฟีนอย่างจังถึงหลายนัด ก่อนที่เขานั้นจะล้มลงไปนอนกองกับพื้นครับ โดยหลังจากนั้นเมเดลินก็จัดการลากศพของซาฟีนไปทิ้งที่ข้างนอกบ้าน แต่ปรากฏว่าซาฟีนนั้นยังไม่ตายครับ มันฟื้นขึ้นมาเฉยเลย เมเดลีนที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้าสิครับ ใส่เกียร์หมาวิ่งหนีสุดแรงเกิดไปที่บึงที่เป็นน้ำแข็ง แต่เธอนั้นดันก้าวแรงไปครับ น้ำแข็งก้อนที่เธอเหยียบอยู่ มันดันเกิดร้าว และเมเดลีนได้ร่วงลงไปที่ข้างล่างครับ เธอนั้นตะเกียกตะกายสู้กับความหนาวเหน็บแถมไม่มีอากาศให้หายใจ และยังขึ้นมาไม่ได้เพราะติดน้ำแข็ง ในขณะที่ซาฟีนก็เข้ามาดูชะตากรรมอันโหดร้ายของเด็กน้อยคนนี้อยู่ดีนั้นเขาก็เกิดความสงสารและช่วยชีวิตเธอขึ้นมา ก่อนที่ภาพเหตุการณ์นั้นจะตัดกลับมาที่ปัจจุบันครับ ที่ในตอนนี้เมเดลีนกับเจมส์บอนด์พระเอกของเราเนี่ยกำลังพักผ่อนเล่นน้ำกันอย่างมีความสุข ที่บอกได้เลยว่าชีวิตหลังเกษียณของการเป็นสายลับของเจมส์นั้น ตลอด 5 ปีที่ผ่านมากับเมเดลีน จิตแพทย์สาวสวยหวานใจในภาคที่แล้ว พวกเขานั้นมีความสุขกันมากๆครับ และต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยรู้ความหลังของกันและกันเป็นอย่างดี ว่าต่างฝ่ายต่างมีประวัติความเป็นมาอย่างไร แต่เมเดลีนนั้นยังไม่เคยเล่าย้อนความหลังไปไกลถึงตอนเด็กกับชายหน้ากากคนนั้น ส่วนตัวเจมส์เองก็ยังคงลืมอดีตคนรักเก่าอย่างเวสเปอร์ลินไปไม่ได้จริง โดยตลอดการเดินทางของทั้งคู่นั้นก็มาถึงจุดที่ต้องเปิดใจกันถึงขีดสุดครับ นั่นก็คือเมเดลีนนั้นจะยอมเล่าความลับทุกอย่างในชีวิตให้กับเจมส์ได้ฟัง ก็ต่อเมื่อเจมส์นั้นสัญญากับเธอว่าจะปล่อยวางเรื่องเวสเปอร์ไปให้ได้ ซึ่งเจมส์นั้นก็สัญญาครับ โดยในเช้าวันต่อมาเจมส์ได้ขอตัวเมเดลีนนั้นไปทำภารกิจที่ว่าที่ได้สัญญากับเธอไว้เมื่อคืน ซึ่งก็คือการปล่อยวางนั่นเอง โดยการเดินทางไปเคารพหลุมศพของเวสเปอร์ลิน ซึ่งในตอนที่เจมส์นั้น move on ได้แล้ว หน้าสุสานของเวสเปอร์ก็เกิดระเบิดขึ้นมาอย่างแรงครับซัดเจมส์จนกระเด็นได้รับบาดเจ็บ แต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งในตอนนั้นเขาก็รู้ตัวแล้วครับว่าตัวเองโดนเล่นเข้าแล้ว และก็รู้ด้วยครับว่าเป็นฝีมือของใครถ้าดูจากนามบัตร พวกนี้คือพวกสายลับของสเปกเตอร์นั่นเอง เจมส์นั้นรีบโทรไปหาเมเดลีน แต่โทรยังไงเขาก็โทรไม่ติด เขาจึงรีบเดินทางกลับไปที่ห้องให้ได้เร็วที่สุดครับ แต่ระหว่างทางนั้นพวกสายลับสเปกเตอร์นับสิบก็รอจัดการเจมส์อยู่แล้ว แต่จะมีหรอครับที่พวกเขานั้นจะทำอะไรเจมส์บอนด์พระเอกสุดแกร่งของเราได้ จนในที่สุดแล้วเจมส์ก็เดินทางกลับมาที่ห้อง เพื่อหาเมเดลีนได้สำเร็จ พร้อมกับต่อว่าเธอชุดใหญ่ พวกมันรู้ได้ไงว่าผมอยู่ที่นี่ นี่เป็นฝีมือของคุณใช่ไหม แต่เมเดลีนนั้นยังคงงงครับว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ฉันไม่รู้ เจมส์นั้นไม่รอช้ารีบพาเมเดลีนขึ้นรถคลาสสิกคู่ใจ เพื่อชิงหนีไปก่อน โดยมีพวกสเปกเตอร์นั้นไล่ตามมาแบบติดๆ ซึ่งในตอนนี้ครับเจมส์ก็คิดว่าที่ตัวเองถูกไล่ล่าแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าเมเดลีน เพราะอย่าลืมนะครับว่าเมเดลีนนั้นเคยมีพ่อที่ทำงานเป็นสายลับให้กับพวกสเปกเตอร์มาก่อน นามว่ามิสเตอร์ไวท์จึงทำให้เจมส์นั้นโทษเมเดลีนเต็มๆครับสำหรับเรื่องการไล่ล่าพวกนี้ ซึ่งเจมส์เชื่อว่าเขาถูกเมเดลีนหักหลัง จนในที่สุดแล้วเจมส์ก็ขับรถของเขามาจนถึงทางตันครับ พวกเขาถูกสเปกเตอร์ล้อมไว้ทุกทิศทาง แถมยังกระหน่ำกระสุนใส่รถของเขาจนเกือบจะพังเละ และเจมส์ก็ได้ใช้ไม้ตายของเขาเปิดใช้ปืนกลหน้ารถ แล้ว drift รถถล่มพวกสเปกเตอร์จนแตกกระเจิงเช่นกัน ก่อนที่เขานั้นจะหนีมาได้สำเร็จ แล้วเจมส์นั้นก็จัดการมาส่งเมเดลีนที่หน้ารถไฟ และบอกลาเธอไปตลอดกาลครับ จนกระทั่ง 5 ปีต่อมา ภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่ตึกวิจัยแห่งหนึ่งครับ ที่ดูเหมือนว่าในตอนนี้จะมีหน่วยจู่โจมพิเศษไม่ทราบฝ่ายกำลังบุกเข้าไปที่นั่นด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่แบบล้ำสมัยสุดๆ ในตอนนั้นเองที่นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนามว่าดร.วาลโด โอบลูเชฟ เขาได้รับสายจากเบอร์ปริศนาเบอร์หนึ่งที่ได้บอกว่าในตอนนี้พวกสเปกเตอร์ได้เดินทางมาถึงแล้ว นายเตรียมตัวให้พร้อม ซึ่งด็อกเตอร์ที่ได้รับคำเตือนแบบนั้น เขาก็ไม่รอช้าสิครับ รู้งานอยู่แล้วว่าจะต้องทำอะไร เขาจัดการดาวน์โหลดข้อมูลของงานโปรเจกต์เฮลาคิสไว้จนเสร็จ แล้วไม่นานหลังจากนั้นหน่วยจู่โจมสเปกเตอร์ก็ได้บุกเข้ามาฆ่าทุกคนที่ขวางหน้ายกเว้นแต่เพียงด็อกเตอร์โอบรูเชฟคนเดียว และพวกเขาได้เอาผลงานอาวุธชีวภาพของโปรเจกต์เฮราคิสพร้อมกับตัวด็อกเตอร์กลับไปด้วย ซึ่งในตอนนั้นเองครับที่หน่วยสืบราชการลับของอังกฤษอย่าง MI6 ก็ได้ทราบข่าว และเขารู้ในทันทีว่าเฮราคิสที่ถูกปล้นไปนั้นมีอันตรายมากขนาดไหน เอ็มนั้นจึงได้สั่งให้สายลับคู่ใจรหัส 007 ออกไปปฏิบัติการได้เลย และภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่ฝั่งของเจมส์บอนด์กันบ้างครับ หลังจากที่เขานั้นได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเรื่อยมาเป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 5 ปี เขาก็ได้โดนเพื่อนเก่าจาก CIA อย่างเฟลิกซ์ไลเทอร์มาตามตัวครับ ให้กลับไปทำภารกิจอีกครั้ง ที่เกี่ยวกับการตามหาด็อกเตอร์คนหนึ่งที่หายตัวไป พร้อมกับโครงการลับโดยพวกสเปกเตอร์ ซึ่งเจมส์นั้นก็ขอเอาด้วยครับ โดยเขานั้นจะกลับมาลงสนามอีกครั้งในนามของ CIA หน่วยสืบราชการลับของทางฝั่งอเมริกา เพื่อไปตามตัวด็อกเตอร์คนนั้นให้กลับมาให้ได้ ที่ในงานนี้นั้นเจมส์จะต้องทำงานคู่กับสายลับสาวสุดเซ็กซี่นามว่าปลาโลมา เป็นคนนะครับไม่ใช่ปลา ที่บอกได้เลยว่าเธอนั้นไม่ได้มีดีที่หน้าตาอย่างเดียวครับ ฝีมือการต่อสู้นั้นบอกได้เลยว่าเก่งกาจถึงขนาดที่ว่าเจมส์นั้นออกปากชมกันเลยทีเดียว โดยภารกิจของทั้งคู่ในคืนนี้ก็คือ ต้องแทรกซึมเข้าไปที่งานปาร์ตี้ลับของพวกกลุ่มสายลับสเปกเตอร์ครับ ซึ่งพวกสเปกเตอร์นั้นก็รู้อยู่แล้วว่าเจมส์บอนด์จะมาหาในคืนนี้ด้วย เขาก็เลยจัดการให้ด็อกเตอร์โอบรูเชฟเตรียมตัวทดลองอาวุธชีวภาพตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆกับพวกเจมส์แต่ดูเหมือนว่าด็อกเตอร์เนี่ยจะแอบสับเปลี่ยนบางอย่างในโปรแกรมครับ โดยที่พวกสเปกเตอร์นั้นไม่รู้ตัว แล้วเมื่ออาวุธชีวภาพนี้ได้ถูกปล่อยเข้าสู่อากาศในปาร์ตี้ พวกสายลับสเปกเตอร์หลายคนที่ได้สูดอากาศนั้นเข้าไป ก็ล้มหงายท้องตึงตายกันหมดทุกคนครับ ซึ่งเจมส์ก็งงเลยสิว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และดูเหมือนว่าคำตอบเนี่ยจะอยู่กับด็อกเตอร์นั่นเองครับ เจมส์กับปาโลมาจึงช่วยกันในการจัดการกับสเปกเตอร์ที่เหลือ และชิงตัวด็อกเตอร์มาได้สำเร็จ ในตอนนั้นเองครับที่เจมส์ก็ได้พบกับสายลับ 007 คนใหม่ของ MI6 นามว่าโนมิ ที่เธอนั้นก็ได้รับภารกิจจากเอ็มให้มาชิงตัวด็อกเตอร์กลับไปเช่นกัน ซึ่งเจมส์ที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ยอมสิครับ เขาดีลกับทาง CIA ไว้ก่อนแล้ว ก็เลยจำเป็นต้องขอชิงตัวด็อกเตอร์ไปส่งให้ CIA ก่อนละกัน โนมิก็เซ็งเลยสิครับ ที่ทำด็อกเตอร์นั้นหลุดมือไป โดยเจมส์นั้นไม่รอช้ารีบพาตัวด็อกเตอร์ขึ้นเครื่องไป และส่งตัวเขาให้กับเรือลำหนึ่งที่ลอยจอดอยู่กลางทะเล ที่เป็นของฟิลิกซึ่งเมื่อมาถึงครับเจมส์ก็ได้ขอเข้าไปสอบไอ้ด็อกเตอร์นี้อย่างเร็วเลยเพื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่งานปาร์ตี้นั้นกันแน่ทำไมพวกสเปกเตอร์มันตายกันหมดแต่ตัวเขานั้นถึงไม่เป็นอะไรแต่โลแกนคู่หูของฟิลิกจาก CIA นั้นก็ไม่ค่อยพอใจเจมส์สักเท่าไหร่เพราะดูเหมือนว่าเจมส์เนี่ยจะถามเยอะเกินไปครับแต่เจมส์นั้นกลับไม่สนใจเขาซักด็อกเตอร์ต่อจนทำให้โลแกนนั้นทนไม่ไหวกลัวว่าด็อกเตอร์เนี่ยจะพูดอะไรไปมากกว่านี้โลแกนก็เลยเผยธาตุแท้ออกมาครับด้วยการยิงอัดไปที่หน้าท้องของเฟลิกซ์คู่หูอย่างจังก่อนที่จะอัดเจมส์นั้นลงไปอยู่ที่ห้องเครื่องของเรือครับแล้วทำการปิดล็อกพร้อมกับระเบิดเรือลำนั้นไม่มีชิ้นดีแล้วโลแกนกับด็อกเตอร์ก็ขึ้นเครื่องชิ่งหนีหายไปทิ้งให้เจมส์ต้องอยู่ในท้องเรือที่กำลังจมสู่ก้นมหาสมุทรพร้อมกับเพื่อนเก่าอย่างเฟลิกซ์ที่อาการบอกได้เลยว่าสาหัสสุดๆครับจนในที่สุดแล้วฟิลิกก็ไปไม่รอดเจมส์จำใจต้องทิ้งเขาไปเพื่อให้ตัวเองนั้นต้องรอดออกไปก่อนซึ่งหลังจากเจมส์นั้นรอดมาได้เขาก็หัวร้อนแบบสุดๆและไม่รอช้ารีบเดินทางกลับไปที่ MI6 เพื่อถามถึงเรื่องอาวุธชีวภาพอันนั้นหรือในชื่อโครงการเฮราคิสว่าทำไม MI6 ถึงต้องสร้างอาวุธที่อันตรายแบบนั้นขึ้นมาด้วยเป็นไงล่ะชิบหายกันหมดเลยซึ่งนายเอ็มที่เป็นผอ.ของ MI6 บอสเก่าของเจมส์ก็ได้บอกว่าเป้าหมายหลักของโครงการนี้เนี่ยมีไว้ใช้กำจัดเป้าหมายที่ทำให้สูญเสียเจ้าหน้าที่สายลับของเราให้น้อยที่สุดแต่ปัญหาในตอนนี้ก็คือในเมื่อบอสใหญ่ของสเปกเตอร์อย่างบูเฟลมันถูกเจมส์จับตัวเข้าคุกไปตั้งแต่ในภาคที่แล้วแถมศูนย์บัญชาการใหญ่ของพวกมันก็ถูกทำลายไปแล้วด้วยทำไมสายลับสเปกเตอร์เนี่ยยังทำงานอยู่ล่ะยังจัดปาร์ตี้กันสบายใจเฉิบบูเฟลนั้นใช้วิธีการไหนในการสื่อสารกับลูกน้องของมันกันแน่เอ็มจึงได้สั่งให้ 007 โนมิไปตรวจสอบครับส่วนตัวเจมส์นั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ MI6 อยู่แล้วในตอนนี้เขาจึงจำใจต้องถอนตัวออกไปและลุยงานนี้ด้วยตัวเองครับแล้วเจมส์นั้นก็เดินทางไปที่บ้านของคิวนักวิทยาศาสตร์สุดอัจฉริยะของ MI6 ที่คอยประดิษฐ์อาวุธไฮเทคต่างๆให้กับพวกสายลับทุกคนในองค์กรให้เขานั้นช่วยตามสืบเรื่องโครงการเฮราคิทีจนในที่สุดครับพวกเขาก็ได้รู้ว่าโครงการนี้มันเกี่ยวข้องกับนาโนบอทหุ่นยนต์ชีวภาพจักรกลอัจฉริยะที่ถูกตั้งโปรแกรมให้สังหารใครก็ได้ตาม DNA ที่ได้ถูกตั้งค่าเอาไว้เพียงแค่ได้สัมผัสกับมันและอานุภาพของมันเนี่ยสามารถทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งเจมส์ในตอนนี้ก็อยากรู้อีกครับเพราะว่าข้อมูลในตอนนี้มันยังมีไม่มากเพียงพอเจมส์พยายามประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดครับว่าตอนแรกเนี่ยสเปกเตอร์ชิงตัวด็อกเตอร์ไปได้ก่อนพร้อมกับอาวุธใช่ไหมและพวกเขาเนี่ยจงใจจะใช้มันกับพวกเจมส์ในงานปาร์ตี้แต่ด็อกเตอร์เนี่ยบันดันสลับเปลี่ยนข้อมูลในโปรแกรมจนฆ่าสายลับของสเปกเตอร์ตายจนหมดเกลี้ยงซึ่งนั่นน่าจะเป็นสิ่งที่ด็อกเตอร์วางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรกกับใครบางคนแถมเจ้าด็อกเตอร์เนี่ยยังถูกเจ้าหน้าที่โลแกนลักพาตัวไปอีกปัญหาในตอนนี้ก็คือโลแกนมาทำงานให้กับใครทำไมถึงต้องอยากฆ่าพวกสเปกเตอร์มากขนาดนั้นและคนเดียวที่น่าจะให้คำตอบได้ในตอนนี้ก็คือบูเฟลหัวหน้าแก๊งสเปกเตอร์ที่ถูกคุมขังอยู่และเป็นสเปกเตอร์เพียงคนเดียวครับที่ยังคงรอดชีวิตอยู่ในตอนนี้ ซึ่งคิวก็ได้บอกว่าบูเฟลเนี่ยไม่ยอมให้ใครเข้าเยี่ยมเลยครับมีเพียงคนเดียวที่เข้าเยี่ยมได้และเจมส์ก็ได้ถามว่าคนคนนั้นเนี่ยคือใครและภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่เมเดลีนกันบ้างครับหลังจากที่ได้แยกทางกับเจมส์มา 5 ปีแล้วเธอก็กลับมาทำงานเป็นจิตแพทย์ต่อและในวันนี้เองเธอต้องมารักษาคนไข้คนหนึ่งครับที่ดูว่าคนคนนี้จะไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคือชายในหน้ากากที่เคยฆ่าแม่ของเมเดลีนไปในอดีตนั่นเองครับและที่สำคัญเขายังเป็นคนที่เคยช่วยชีวิตของเธอขึ้นมาด้วยเขาคนนี้ก็คือลูซิเฟอร์ซาฟีนนั่นเองครับซึ่งซาฟีนนั้นมาทวงบุญคุณจากเมเดลีนคืนครับเขาได้ขอให้เธอนั้นฉีดน้ำหอมนี้ก่อนจะไปเข้าพบคนคนหนึ่งจะได้ไหมเป็นการตอบแทนที่ฉันเคยช่วยชีวิตเธอในอดีตซึ่งเมเดลีนในตอนแรกก็ไม่อยากทำครับแต่บุญคุณมันค้ำหัวจนอะไรไม่รู้ไปดลใจเธอให้ตัดสินใจฉีดน้ำหอมนั้นก่อนที่เธอจะไปเข้าพบบูเฟลตามนัดครับจึงทำให้เมเดลีนได้เจอกับเจมส์บอนด์อีกครั้งหลังจากที่เขาได้หายไปจากชีวิตเธอถึง 5 ปีเต็มโดยเจมส์นั้นอยากคุยกับบูเฟลเป็นการส่วนตัวซึ่งทางเดียวที่เขาจะทำได้ก็คือต้องใช้เมเดลีนเป็นสื่อกลางคนเดียวเพียงเท่านั้นซึ่งหลังจากที่เจมส์ได้คุยกับบูเฟลแล้วเขาก็ไม่ได้รับเบาะแสอะไรเพิ่มเติมครับถึงใครกันที่อยากฆ่าพวกสเปกเตอร์ได้ถึงขนาดนี้และบูเฟลก็ได้เฉลยกับเจมส์ว่าเขานี่แหละเป็นต้นเหตุที่ทำให้เจมส์กับเมเดลีนได้เลิกกันเพราะเรื่องหลุมศพเมื่อ 5 ปีก่อนมันเป็นฝีมือของบูเฟลไม่ใช่ของเมเดลีนแต่อย่างใดครับแล้วอยู่ๆบูเฟลก็ตายไปอย่างปริศนา จนคิวนั้นมารู้ภายหลังครับว่าบูเฟลนั้นตายจากนาโนบอทที่เขาได้คาดว่าน่าจะมาจากตัวของเมเดลีนที่ได้แอบใช้สารจากโครงการเฮราคิสในการลอบสังหารบูเฟลแต่ว่าในตอนนี้เมเดลีนนั้นหายไปไหนไม่มีใครรู้และทุกคนนั้นก็ปักใจเชื่อครับว่าเมเดลีนนั้นต้องมีเอี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนและพวกเขาได้สั่งไล่ล่าตัวเธออย่างเร่งด่วนซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะมีเพียงแค่เจมส์ครับที่น่าจะรู้ว่าเมเดลีนเธออยู่ที่ไหนต้องเป็นบ้านเกิดของเธอที่นอร์เวย์ไม่มีผิดแน่ๆเจมส์จึงตัดสินใจไปที่นั่นเพียงลำพังครับโดยไม่ได้บอกทีมงานของเขาแต่อย่างใดเพื่อพูดคุยกับเมเดลีนเป็นการส่วนตัวครับว่าเธอนั้นทำงานให้กับใครกันแน่แต่ที่เจมส์มาหาเมเดลีนในครั้งนี้ไม่ได้หวังให้เธอนั้นตอบคำถามที่ว่านั่นเขาเพียงอยากขอโทษเมเดลีนครับถึงเรื่องเข้าใจผิดในอดีตที่เคยทิ้งเธอที่รถไฟเมื่อ 5 ปีก่อนซึ่งเมเดลีนนั้นก็ไม่ได้ติดใจอะไรเขายอมยกโทษให้เจมส์ครับแล้วทั้งคู่นั้นก็สวมจูบคืนดีกันและอยู่เด็กน้อยน่ารักผมสีบลอนด์ตาสีฟ้าก็ได้เดินออกมาอย่างปริศนาเจมส์นั้นถึงกับอึ้งไปเลยครับนี่ลูกผมใช่ไหมตาเธอสีฟ้าเหมือนกับผมเลยแต่เมเดลีนนั้นก็ปฏิเสธครับนี่ไม่ใช่ลูกของคุณนะเจมส์แล้วเมเดลีนนั้นก็จัดการเล่าความหลังเรื่องซาฟีนให้กับเจมส์ได้ฟังครับว่าเขาคนนี้เป็นใครมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเมเดลีนกันแน่พร้อมกับพาเจมส์เนี่ยไปดูที่ห้องลับของคุณพ่อครับที่เป็นอดีตสายลับของสเปกเตอร์ที่เขาคนนี้เคยฆ่าคนในครอบครัวของซาฟีนไปที่เกาะลับแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมซาฟีนถึงแค้นพวกสเปกเตอร์ได้ถึงขนาดนั้นและในตอนนี้เรื่องทุกอย่างก็ลงล็อกได้หมดครับแต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานกองทหารปริศนาก็ได้ยกพวกมาเป็นกองทัพได้บุกมาที่บ้านของเมเดลีนเจมส์ที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้าสิครับเขารีบพาทั้งคู่ขับรถหนีไปอย่างทุลักทุเล ซึ่งบอกได้เลยว่าพวกมันมาพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถติดตามรถของเจมส์ไปได้ทุกที่ครับจึงทำให้เจมส์นั้นตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าไปที่ป่าทึบที่หมอกลงจัดที่เฮลิคอปเตอร์นั้นเข้าไม่ถึงเพื่อเข้าไปหาที่ซ่อนในป่าแห่งนั้นโดยเจมส์ได้สั่งให้เมเดลีนนั้นกับลูกอยู่เฉยๆส่วนเขาเองจะล่อพวกมันไปทางอื่นซึ่งทุกอย่างนั้นก็เป็นไปตามแผนครับเจมส์สามารถจัดการกับพวกมันได้เรียงตัวเลยแม้แต่โลแกนเองอดีตคู่หูของเฟลิกซ์เจมส์ก็ไม่เว้นแต่โลแกนนั้นเป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งเท่านั้นครับพอหัวหน้าใหญ่จริงๆแล้วก็คือซาฟีนนั่นเองครับและในตอนนี้มันได้จับตัวเมเดลีนกับลูกสาวเธอไปเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับหายตัวเข้ากลีบเมฆไปซึ่งเจมส์ก็ได้เอาข้อมูลของซาฟีนให้กับ MI6 ได้ดูครับและขอเข้าร่วมปฏิบัติการนี้อีกครั้งซึ่ง M ก็อนุญาตคืนรหัส 007 ให้กับเจมส์ในทันทีโดยเจมส์นั้นจะต้องปฏิบัติหน้าที่เคียงคู่กับ 007 คนใหม่อย่างโนมิโดยมีคิวนั้นคอยเตรียมทุกอย่างให้อย่างอาวุธสุดไฮเทคที่ทำให้ทั้งคู่นั้นสามารถแทรกซึมเข้าไปที่เกาะของซาฟีนได้อย่างปลอดภัยโดยเครื่องบินเจ็ตสุดไฮเทคโดยสองสายลับ 007 อย่างเจมส์กับโนมิก็ได้ช่วยกันบุกไปจนถึงในส่วนที่เหมือนกับโรงงานในการผลิตโปรเจกต์เฮราคิสที่ซาฟีนนั้นมีแผนจะกระจายมันไปทั่วทุกมุมโลกอย่างที่เขานั้นเคยต้องการจนในที่สุดแล้วครับพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับด็อกเตอร์ตัวป่วนที่ได้ผ่านตัวเข้ากับซาฟีนอย่างเต็มตัวแต่ดูเหมือนว่าซาฟีนในตอนนั้นจะรู้ตัวแล้วครับว่าเจมส์แอบเข้ามาติดตั้งระเบิดไว้ในส่วนของห้องแลบของเขาจึงทำให้ซาฟีนได้เชิญบอนด์มาพูดคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวและถ้าหากบอนด์ไม่ไปตามที่เขาขอเขาจะจัดการกับลูกของเมเดลีนทิ้งซะจึงทำให้เจมส์นั้นไม่มีทางเลือกครับต้องทำตามที่ซาฟีนนั้นสั่งและเมื่อเจมส์ได้ไปถึงเขาก็ได้พูดคุยกับซาฟีนครับโดยปราศจากซึ่งอาวุธและก็รายล้อมไปด้วยคนของซาฟีนซาฟีนได้ขอร้องให้เจมส์นั้นเอาระเบิดออกจากห้องแลบของเขาซะแล้วเขาจะปล่อยตัวเด็กคนนี้ไปในตอนแรกครับเจมส์ก็ไม่ยอมหรอกครับจะปล่อยแค่เด็กได้ไงแล้วตัวของเมเดลีนล่ะซาฟีนไม่ยอมปล่อยครับจึงทำให้เจมส์นั้นด่าซาฟีนไปชุดใหญ่จนเขานั้นเกือบจะหมดความอดทนมาลงกับเด็กคนนี้เจมส์ที่เห็นแบบนั้นก็ขอโทษขอโพยซาฟีนชุดใหญ่ครับพร้อมกับก้มโค้งคำนับฉันทำผิดไปแล้วซาฟีนฉันจะยอมทำตามที่นายสั่งทุกอย่างซึ่งในตอนจังหวะนั้นแหละครับที่เจมส์ได้ควักปืนลับออกมาแล้วจัดการกับลูกน้องของซาฟีนได้จนหมดแต่ซาฟีนก็ไหวตัวทันครับหนีรอดไปได้พร้อมกับเจ้าเด็กน้อยมาทิวในตอนนั้นเองครับที่เมเดลีนก็สามารถหนีออกมาจากห้องขังของเธอได้สำเร็จและได้มาเจอกับเจมส์แต่ไม่มีมาทิวอยู่ข้างกายเมเดลีนนั้นเสียใจเป็นอย่างมากครับเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยสูญเสียลูกไปแล้วแต่อยู่มาทิวก็เดินออกมาเฉยเลยครับคือไอซาฟีนเนี่ยมันรีบชิ่งหนีไปและคิดว่าเด็กนี่เป็นภาระมันก็เลยปล่อยเด็กไปครับซึ่งในตอนนั้นเองเจมส์ก็ได้รับรายงานจากคิวว่ากำลังมีเรือสินค้า2ลำมุ่งหน้าไปที่เกาะอย่างรวดเร็วซึ่งเจมส์ก็รู้ในทันทีว่าพวกนี้กำลังมารับเฮราคิสไปจากเกาะเจมส์จึงเกิดไอเดียครับว่าให้ทำลายทั้งเกาะนี้ทิ้งซะเพราะถ้าหากอาวุธนี้ได้หลุดออกไปโลกภายนอกแล้วก็ได้ชิบหายกันหมดแน่เพราะว่าพวกมันเนี่ยได้เตรียม DNA ของคนเป็นล้านไว้เป็นที่เรียบร้อยแต่ทว่าเอ็มเนี่ยไม่อยากจะยิงทำลายเกาะนั้นเลยครับเพราะว่างานนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ปฏิบัติการลับอีกต่อไป เพราะนานาชาติกำลังจับจ้องอยู่ว่าทำไมเรือรบของอังกฤษมาบินรอบเกาะลับของญี่ปุ่นได้ล่ะ แต่เจมไม่สนใจครับ ยังไง missile ก็ต้องถูกยิงมาที่เกาะรอให้ผมสั่งเท่านั้น โดยเจมได้ฝากให้โนมินั้นพาลูกเมียของเขาหนีล่วงหน้าไปก่อน ส่วนตัวเขาเองจะต้องมีภารกิจครับในการเปิดโดมป้องกัน missile ของตัวอาคาร ซึ่งต่อมาเจมก็ทำสำเร็จ และเขาได้สั่งให้เอ็มนั้นยิง missile มาที่เกาะได้เลย เพื่อความเป็นอยู่ของมวลมนุษยชาติรุ่นต่อไป เอ็มจึงตัดสินใจครับ ยิง missile ขนาดใหญ่หลายลูกออกไปที่เกาะแห่งนั้นในทันที และเจมนั้นมีเวลาเพียง 9 นาทีเท่านั้นครับในการรีบหนีออกจากเกาะลับแห่งนั้น แต่ทว่าในตอนนั้นเองครับโดมป้องกัน missile มันดันปิดเฉยเลย และนี่เป็นฝีมือของซาฟีนนั่นเองครับที่ไม่ยอมให้พระเอกทำสำเร็จง่ายๆซาฟีนได้ยิงปืนอัดไปที่เจมหลายนัดครับก่อนทั้งคู่จะเริ่มซัดกันนัว แต่พอสู้ไปสู้มาดูเหมือนว่าซาฟีนเนี่ยจะเสียเปรียบครับ เจมมันเก่งเกินไปโดนยิงสะพรุนขนาดนี้ยังเอาชนะเขามาได้ จึงทำให้ซาฟีนได้งัดไม้ตายสุดท้ายออกมาใช้ไหนๆกูก็สู้ไม่ได้แล้วกูทำลายชีวิตมึงไปด้วยละกันซาฟีนได้จัดการเปิดใช้สารเฮราคิตที่ผูกกับ DNA ของเมเดลีนกับลูกเอาไว้มาโปะใส่ร่างกายของเจมส์ครับ พร้อมกับบอกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้านายได้สัมผัสใกล้ตัวพวกเธอ พวกเธอไม่รอดแน่ เจมส์นายบีบให้ฉันทำแบบนี้เองนะเว้ย ซึ่งเจมส์ที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้าครับ ยิงซาฟีนทิ้งในทันที ก่อนที่ตัวเขานั้นจะรีบติดต่อหาคิวครับ เพื่อถามถึงวิธีการรักษา เอาไอ้นาโนบอทนี้ออกจากร่างกาย แต่คิวนั้นก็รับประกันอย่างเสียงแข็งครับ ว่ามันไม่มีทางรักษา ไม่มีทางที่จะเอานาโนบอทพวกนี้ออกจากร่างกายไปได้ แต่อย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องนั้นได้ไหม รีบออกมาจากเกาะนั้นก่อน เพราะ missile เนี่ยอีกไม่กี่นาทีจะยิงมาถึงแล้ว แต่เจมส์นั้นดูเหมือนจะไม่เร่งรีบแต่อย่างใดครับ เขาขอสายได้คุยกับเมเดลีนเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม เพื่อบอกลากับเธอครับ โดยเจมส์ได้บอกกับเมเดลีนว่าผมออกจากเกาะนี้ไปไม่ทัน ผมต้องอยู่คอยเปิดโดมกัน missile ที่นี่ และถึงแม้จะออกไปได้ ผมก็ได้ติดเชื้อเฮราคิตที่ผูกกับ DNA ของคุณกับลูกเอาไว้แล้ว และอาจจะไปแพร่เชื้อใส่คนอื่น และสักวันหนึ่งพวกคุณกับลูกอาจจะตกอยู่ในอันตราย ผมรักคุณนะเมเดลีน ซึ่งเมเดลีนก็เฉลยครับว่ามาทิวเนี่ยได้ตาสีฟ้ามาจากคุณนะเจมส์ซึ่งเจมส์ก็บอกว่าผมรู้มาตั้งแต่แรกแล้วแหละ มาทิวนั้นเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาทั้งชีวิต เธอสมบูรณ์แบบจริงๆ ขอบคุณนะเมเดลีนที่ทำให้เธอได้เกิดมา ในตอนนั้นเองครับที่ missile ก็ได้เดินทางมาถึงที่เกาะเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ตุ้มครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ นี่แหละครับเป็นการปิดตำนานสายลับ 007 เจมส์บอนด์โดยเดนิเอล เครกอย่างเป็นทางการ ที่บอกได้เลยว่าภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่ดีที่สุดในทุกๆภาคที่ผ่านมาของหนังเจมส์บอนด์สำหรับผมเลยก็ว่าได้ ทั้งเรื่องราว ทั้งฉากต่อสู้ ทั้งดราม่า มีทุกอย่างในเรื่องนี้ที่ผสมผสานออกมาได้อย่างลงตัว ที่บอกได้เลยว่ามันสุดและสนุกมากๆจริงๆครับ ให้คะแนนความสนุกอยู่ที่ 10 เต็ม 10 ไปเลย ไม่หักสักคะแนน ที่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เคยดูหนังเจมส์บอนด์ของเดนิเอล เครกไปไม่กี่เรื่อง และถึงแม้เคยดูไปแล้วก็ดูไปนานมากแล้วครับ จนจำเรื่องราวต่างๆ ได้แทบจะเลือนลาง จึงทำให้อาจจะมีเนื้อหาบางส่วนในเรื่องนี้ที่ผมได้เข้าใจผิดไปเอง และสรุปมาให้เพื่อนๆฟังได้แบบผิดๆยังไงก็ต้องขออภัยไว้ตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ถ้าจุดไหนที่ผมสรุปผิดไป ยังไงก็เม้นบอกผมด้วยแล้วกันนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะ เพื่อนๆจะรับชมคลิปสรุปเนื้อเรื่องหนังใหม่ๆแบบนี้ก่อนใครเลยสำหรับวันนี้นั้นก็หมดเวลาแล้ว กระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ